โอ้โห เอาไปเอามาอีลูเหมือนเหมือนจะไม่พอ เตรียมมาสามสิบก้อน เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวหลอมเอาครับ เอาเป็นงบเรามีอยู่สามแสนเนี่ยอะตีบวกไปฮะ มา เพื่ออะไรวะเนี่ย บวกสามแตก มาอีกทีนึง เออบวกสามแตกอีกรอบ เออสามรอบติดบ้าปะเนี่ย เอาจริงป่ะ เอ้ยสี่รอบติดเชี่ยบวกสามมันยากขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่าเชื่อว่าบวกสามมันจะยากขนาดนี้นะเพื่อนๆนะ มาครับเพื่อนๆ ร้านเติมเกมที่ถูกจัดๆเลยนะครับผม จากแพ็คใหญ่ สามพันเจ็ดร้อย เหลือ สองพันห้าร้อย บาท ฮัลโหล เอาจริงปะเนี่ย เออ Majesticshop นะครับ รับเติมเกมราคาถูกนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากจะเติมเกมเนี่ย เข้าไปเลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ พิมพ์เข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับผม หรือไม่ก็ติดต่อที่ ไลน์ ซีรีส์ สาม เอ็กซ์ แซด หนึ่ง นะครับ หรือไม่ก็โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เจ็ด หก เก้า แปด ศูนย์ นะครับ ไม่มี refund แน่นอนนะครับผม ร้านนี้ผมรับประกันเลยนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม rox Next Generation กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมว่าจะตีบวกเสื้อผ้าชุดขาวนะครับ ตัวนี้จากที่ผมเคยใส่เซตวาคิลี่เนี่ย ผมมีเลือดอยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านเจ็ดนะครับ พอเปลี่ยนมาใส่เซตขาวแล้วเลือดอยู่ประมาณ สี่ห้า แสน โอ้โห เลือดหายไปค่อนข้างเยอะแยะมากมาย อ่ะเดี๋ยวเรามา test ดี พี เอส กันก่อนแล้วกันครับ ตอนแรกเนี่ยตอนผมใส่วาผม ดี พี เอส อยู่ที่ประมาณ สี่สิบจุดห้า เอ็ม นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนนี้ ดี พี เอส ผมจะเป็นเท่าไหร่ จาก สี่สิบ ล้านน่ะจะขยับขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็คือว่า Effect Set ของตัวเซตแปดสิบ ตัวนี้นะครับ ก็คือจะทำให้ศัตรูนะครับโดนโจมตีแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง stack นะครับ แล้วก็ทับซ้อนสูงสุด ห้า stack นั่นเอง ก็แปลว่ามันจะโดนโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะออกทุกทุก ห้า วิจะออก สอง stack นะครับ ก็ประมาณ สิบ วิก็น่าจะครบแล้วนะครับ stack เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายเกาะแตก ห้า อยู่บนหัว จาก สี่สิบ ล้านจะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน เหมือน ดี พี เอส ปรับขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ จาก สี่สิบ ล้านอ่ะกลายเป็น ห้าสิบ ล้านนะครับ ก็ราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ แต่เลือดที่หายไปอ่ะจากเลือดล้านเจ็ดเหลือเลือดล้านห้าโอ้เลือดมันหายไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะก็วันนี้ก็เลย plan ๆไว้ว่าเอออยากจะตีบวกเล่นๆดูซะหน่อยนึงแล้วกันครับว่าตีบวกเนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตีบวกกันเลยแล้วกันครับ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลามาครับ กด refine ไปเลยแล้วกันครับ refine ทีนึงใช้แค่สองก้อนนะครับ บวกหนึ่งเนี่ยติดอยู่แล้วนะครับ เรากดไปเลย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเลือดเราแล้วกันครับ จาก ห้าแสนถ้วนนะ จาก ห้าแสนถ้วน ถ้าเกิดว่าเราบวกผ้าคลุมไปเสร็จปุ๊บนะครับ เลือดจะขึ้นมากลายเป็น ห้าแสนสาม เนี่ยบวกรองเท้าจะได้เลือดเยอะหน่อยนะครับบวกรองเท้าไปจะกลายเป็น ห้าแสนเจ็ด นะครับ เกือบเกือบ ห้าแสนเจ็ด นะครับ ก็บวกสองเนี่ยยังบวกง่ายอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เนี่ยก็ยังติดอยู่นะครับ บวกไล่ขึ้นไปครับเฮ้อแตกเฉยอะไรวะเนี่ย แตกได้ยังไงวะ โอเคติดนะครับ ตีบวกไปก่อน โอเคติดนะครับ โอ้โห เอาไปเอามาอีลูเหมือนเหมือนจะไม่พอ เตรียมมาสามสิบก้อน เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวหลอมเอาครับ เอาเป็นงบเรามีอยู่ สามแสนเนี่ยอะตีบวกไปฮะ มา เฮ้ออะไรวะเนี่ย บวกสามแตก มาอีกทีนึง เออบวกสามแตกอีกรอบ เออสามรอบติดบ้าปะเนี่ยเอาจริงป่ะ เอ้ยสี่รอบติดเชี่ยบวกสามมันยากขนาดนี้เลยเหรอไม่น่าเชื่อว่าบวกสามมันจะยากขนาดนี้นะเพื่อนๆนะเราเอาโคอออกมาก่อนนะครับแล้วก็ ดูเข้าไปที่หลอมนะครับมันใช้โคอห้านั่นแปลว่าเราจะหลอมได้ประมาณเอาสักห้าสิบก้อนก่อนแล้วกันครับไม่น่าเชื่อว่าจะตีบวกแหกสี่รอบติดในการบวกแค่บวกสองบวกสามฮัลโหลหลอมมาครับห้าสิบก้อนรัวๆเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนๆรอลงโอซีริสอยู่โอเคติดบวกสามไปโอเคติด บวกสามอีกทีนึงบวกสามอีกทีนึงโอ้ติดสามทีไม่น่าเชื่อว่ะ อาการเร่งรีบนี่มันได้อยู่แล้วเนี่ยเออถ้าเกิดว่าเรารีบบวกเนี่ยเอ้ยติดว่ะเรารีบไงเรารีบไง มาอีกทีดิ อีกทีดิ อีกทีเพื่อนเกือก โอ้ยไอ้บ้าบอ โอ้ยไม่ติดอีกแล้วมาหน่อยเพื่อนเออไม่ติดรัวๆครับ
มาหน่อย โอ้ยพระเจ้าช่วย กล้วยทอด สี่มา สี่
ไม่มีสูตรที่อะไรแล้วตอนนี้คือรีบไงรีบไงเฮ้ยคลิปก็ต้องอัดดันก็ต้องลงเพื่อนก็รอกดดัน มาอีกยี่สิบก้อนเปลี่ยนมาตีเมืองนักดาบนะครับเพราะว่าเราเป็นนักดาบ บวกสี่โอ้ยเหี้ยพระเจ้าช่วยบวกสี่นี่แม่ง ยากอะไรขนาดนั้นเหรอเพื่อน ยากอะไรขนาดนั้นเหรอเพื่อน ยากอะไรขนาดนั้นยากอะไร ไอ้เหี้ยเอ้ยยากชิบหายเลย แค่ตีบวกสี่ของขาวกูยังทรมานขนาดนี้เลยเหรอนี่งบประมาณในการทำไม่กี่หมื่นเองนะกูยังทรมานได้ขนาดนี้เลยเหรอวะมาหน่อยครับ โอ้ยไม่ติดอีกแล้วสี่ สี่ สี่
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
โอ้นี่หมดไปกี่คลิกวะเนี่ยเพื่อบวกสี่ เพื่อบวกสี่ครับ เพื่อบวกสี่ครับโอ้พระเจ้าช่วยที่มึงอะไรเนี่ยมหาอุดเหรอตีไม่ขึ้นเลย โอ้เห็นว่ากูรีบก็มึงก็เข้าใจช่วยเข้าใจกูหน่อยเถอะว่ะเพื่อนซื้อแม่งยี่สิบก้อนไปเลยละกันไม่ติดก็ให้มันรู้ดิวะยี่สิบก้อน ยี่สิบก้อนมีอยู่จริงไหม ไอ้เหี้ยกว่าจะติดอีเวน มาเดี๋ยวเราซื้ออุปกรณ์นะครับไอเทมสวมใส่แบบถูกๆมานะแล้วก็สืบทอดไปเพราะว่าเราจะตีบวกแบบไม่ใส่กันแตกนะครับสืบทอดอุปกรณ์นะครับ เป็นเอาแค่ตีบวก เอาแค่ตีบวกอย่างเดียว แล้วก็เอาแค่ตีบวกอย่างเดียว โอเคเราเอาเน้นรองเท้าก่อนนะครับเอาเน้นรองเท้าไปก่อนไม่ใส่กันแตกนะครับไม่ใส่กันลดโอ้ผมมียี่สิบก้อนอ่ะกดได้สิบคลิกอ่ะมาเพื่อนเอ้ยติดบวกห้าเลย สวย สวยงาม หลอมหลอมไม่ใส่กันแตกไม่ใส่กันลดนะครับบวกห้ามาเอ้ยบวกห้าอีกอันนึงว่ะอย่าทำให้พี่ผิดหวังน้องเออมันต้องง่ายๆอย่างนี้สิวะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
รองเท้าครับอย่าทำให้พี่ผิดหวังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกหกแล้วเฮียเอาจริงปะเนี่ย ไม่ธรรมดาว่ะเอ้ยบวกห้าบวกหกนี่มัน easy เกินกดแบบชิวๆ กดแบบชิวๆแตกแดงช่างมันบวกห้าบวกหกนี่มัน easy เฮือเหลือบวกสี่เฮือเหลือบวกสี่
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
บวกห้าไปเออบวกหกต่อเลยหกไป โอเคก็เออเดี๋ยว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 เพื่อนด่าไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเพื่อนด่าเพื่อนรอลงดันอยู่เดี๋ยวผมขอสืบทอดแล้วไปลงดันมาเราก็จะได้ผ้าคลุมบวกห้านะครับผมได้เสื้อบวกหกนะครับแล้วก็ได้รองเท้าบวกหกเหมือนกัน นะครับตอนนี้มีเลือดอยู่แปดแสนกว่าสำหรับใส่เซตตัวเซตแปดสิบเนี่ยทำให้ตีแรงขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เผื่อใครเอาไว้ใช้ล่าบอสก็เอาไว้ใช้กันได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับคลิปตีบวกของขาวเนี่ยขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนขอไปลงดันก่อนเดี๋ยวเพื่อนด่านะครับผมเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้เป็นการตีบวกที่แบบว่า soft มากใช้เงินแบบจุบจิบจุบจิบอ่ะเออใช้เงินแบบมุบมิบมุบมิบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอ่ะเล็กน้อยนะครับตีบวกกันแบบเล็กน้อยให้พอแบบเออสนุกสนานกันนะครับก็ได้บวกหกมาสองชิ้นนะครับบวกห้า หนึ่งชิ้นถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีเจอกัน
Two thousand years later.
อ่ะมาครับเพื่อนๆสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ rox Next Generation นะครับกับช่อง AikQ Channel วันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอัดคลิปไปเพื่ออะไรจะตีบวกได้หรือเปล่าอยากจะกดสักคลิกสองคลิกอะกูมีของปะเนี่ยได้คลิกหนึ่ง แล้วกูอัดคลิปไปเพื่ออะไรเนี่ย มา บวกแปดให้หน่อยเถอะวะบวกแปดให้มันชื่นใจหน่อยเถอะวะ ไอดีเก่าผมตีบวกแปดไปประมาณโอ้โหสี่ห้าล้านเพชรนะเว้ยแม่งไม่ติดอันนี้ขอให้มันติดหน่อยเถอะวะมูลค่าความเสียหายต่อคลิกแล้วกันครับถ้าเกิดว่ากันลดไปด้วยนะสิบหกแผ่นครับแสนหนึ่งแสนสองแสนแสนเอ็ดแสนสองเอ้ยเมื่อกี้กันแตกอันนี้กันลดกันลดอีกสองแสนรวมกันเป็นสามแสนสองแล้วก็หินตีบวกอีกอีกแสนสองรวมกันเป็นสี่แสนสี่คลิกละสี่แสนสี่ก็คลิกละคลิกละประมาณถ้าเติมเองก็ สามพัน กว่าบาทนะครับคลิกละ สามพัน สองคลิก หกพัน กับความปวดร้าวที่อยู่ดีๆก็ปวดร้าวเหรอถ้าติดกูจะสัญญาเลยว่ากูจะรีบทำ awake บวกแปดให้มึงเลยเดี๋ยวกูจะไปตีอาวุธต่อกูจะไปตีเสื้อผ้าต่อเลยรีบทำให้เลยตราบที่ตราบเท่าที่มีตังค์นะ ถ้าติดนะ ถ้าติดเดี๋ยวกูรีบให้เลย โอเคไหมให้กูหน่อยเถอะวะ โอ้โหกระแตกไปแล้วโอ้ โห ถ้าติดนะ ใช้คำว่าถ้าติดกูจะรีบทำให้เลย เสียแม่งหมด เสียแม่งทุกอย่าง ทั้งกันแตกทั้งกันลดทั้งหินตีบวกโอ้ ทำใจให้ easy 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 เพิ่ม strength มาอีก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกแปดครับโอ้โอ้โอ้กันแตกไปอีกแล้ว ไป จบ เลิกปิดคลิป เฮ้ย หงุดหงิดไอ้เหี้ยเวนไอ้เปรตเกมหัว